สวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับ วิชาชีวเคมีประยุกต์ 23 02738451 นะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยการประยุกต์ทางด้าน pharmaceutical นะครับ การประยุกต์ทางยานะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการประยุกต์ทางการแพทย์นะเป็นบทอีกต่างหากนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของยานะครับเภสัชนะครับ โดยเฉพาะนะครับ pharmaceutical product นะครับ ผลิตภัณฑ์ทางด้านเภสัชนะครับ ก็คือยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆนะ เขาบอกว่ายานะครับเป็นกระดูกสันหลังนะครับ เป็น backbone เป็นแกนกลางของการรักษาโรคแผนใหม่ นะคือการรักษาโรคเนี่ยนะครับก็จะมีแผนโบราณนะแผนปัจจุบันนะครับ การรักษาโรคแผนปัจจุบันหรือว่าแผนใหม่เนี่ยนะขาดยาไม่ได้นะครับ ถือว่ายาเป็นตัวที่ช่วยรักษานะครับนะแล้วก็ยาส่วนใหญ่นะครับที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะก็จะเป็นสารอินทรีย์ นะที่น้ำหนักโมเลกุลต่ำนะครับ หลักร้อยประมาณนี้นะไม่ใช่โมเลกุลใหญ่นะครับแบบพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรตพวกโพลีซัคคารายแบบนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อยกเว้นนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นสารอินทรีย์น้ำหนักโมเลกุลต่ำเดี๋ยวจะมีตารางให้ดูนะครับ ยาบางชนิดเนี่ยเดิมได้มาจากสิ่งมีชีวิตนะครับ เช่นยาแอสไพรินนะครับ เดิมก็สกัดมาจากต้นหลิวนะแต่ว่ายาส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นการสังเคราะห์ทางเคมีขึ้นมานะครับ ลองดูตัวอย่างนะ ครับ table 1.1 นะครับนะ Some traditional pharmaceutical substance นะครับ สารทางด้านเภสัช พื้นบ้านนะบางชนิดนะครับคำว่า traditional เนี่ยแปลว่าพื้นบ้านก็ได้ แปลว่าประเพณีนิยมก็ได้ tradition หรือว่า ใช้สืบต่อกันมานะครับ tradition นะครับ ก็กินกันเป็นประจำเป็นยาสามัญ นะครับ that are generally produced by direct chemical synthesis ซึ่งโดยทั่วไปผลิตโดยวิธีการสังเคราะห์ทางเคมีโดยตรงนะครับ มียาอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนิสิตทุกคนรู้จักนะครับ Acetaminophen วงเล็บ Paracetamol นะรูปนี้นะครับ นะยาพาราหน้าตาเป็นแบบนี้เองนะโครงสร้างง่ายๆนะครับ นะมีเบนซีน ring ต่ออยู่กับหมู่ OH เหมือนฟีนอล นะครับ แล้วก็มีหมู่อะมิโน นะครับ เลยตั้งชื่อว่า อะมิโนเฟนนะครับอะมิโนฟีนอลก็เป็นอะมิโนเฟนแล้วก็มีหมู่อะเซทิลตรงนี้ CH3 C double bond O นะครับ ก็เป็นอะเซตามิโนเฟนนะครับ เป็นชื่อ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ ก็อีกชื่อหนึ่งคือ Paracetamol นะครับนะ Paracetamol ก็เป็นชื่อที่เรารู้จักกันดีนะครับ ยาพาราแก้ปวดนะครับคำว่าแก้ปวดภาษาอังกฤษคือ analgesic นะครับ analgesic therapeutic indication ข้อบ่งชี้การรักษานะน้ำหนักโมเลกุล 151.16 นะครับนะเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลเล็กอย่างที่บอกนะครับโครงสร้างก็ตามนี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราได้ยินชื่อบ่อย นะครับเคตามีนนะครับ เคตามีนก็โมเลกุลใหญ่ขึ้นมานะ43นะครับตัวนี้ ใช้เป็น anesthetic anesthetic แปลว่ายาสลบนะครับแก้ปวดก็ได้แต่เป็นยาสลบก็ได้เป็นยาระงับประสาทก็ได้ เคตามีนเนี่ยเราจะได้ยินชื่อตามสื่อ นะเป็นสารเสพติดคือยาเคนะครับที่เราเรียกยาเคยาเคนี่แหละนะครับแก้ปวดระงับประสาท นะช่วยคลายเครียดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยาตัวหนึ่งนะครับเคตามีนเลวามิโซนอันนี้ anthelminthic นะครับ anthelminthic นะครับ แปลว่าอะไรนะ helminthic helminthes พวกนี้คือพยาธินะครับ ยาถ่ายพยาธินะครับเลวามิโซนนะพวกพยาธิปากขอพยาธิตัวกลมนะครับ Diazoxide นะครับ Diazoxide ก็เป็น anti hypertensive นะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับอะไซโคลเวียนะพวกลงท้ายด้วยเวียเวียมาจากไวรัสเนี่ยนะครับพวกนี้ก็คือยาต้านไวรัสนะครับอะไซโคลเวียนะครับยาต้านไวรัสนะ ไซโดวูดีนนะครับก็ต้านไวรัสเหมือนกัน เด็กซาเมทาโซนนะครับอันนี้ก็แก้อักเสบ anti inflammatory นะแล้วก็ immunosuppressive agent นะเป็นสาร กดภูมิคุ้มกันนะครับ นะ สารกดภูมิคุ้มกันนะแก้แพ้นะครับนะ ไมโซพรอสตอนนะครับ อันนี้ก็ anti ulcer agent นะครับแก้รักษาโรคกระเพาะนะ anti ulcer agent นะครับรักษาโรคกระเพาะนะครับ โรคแผลในกระเพาะอาหาร ulcer นะครับ ไซเมติดีนก็เหมือนกันนะครับ anti ulcer agent นะครับก็ที่เอามาให้ดูอันนี้ก็เป็น ยาทั่วไปนะครับซึ่งใช้กันมานานแล้วแล้วก็ เป็นสารอินทรีย์โมเลกุลเล็กนะครับ ใช้วิธีสังเคราะห์โดยตรงทางเคมีนะครับ ทีนี้เมื่อสารสังเคราะห์โดยตรงทางเคมีวิชาไบโอเคมก็ไม่เกี่ยวนะครับทีนี้เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะชีวเคมีก็เข้ามาเกี่ยวกับทางยาหลายด้าน นะครับก็มาดูประวัติของอุตสาหกรรม เภสัชสักนิดหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อราว70 ปีก่อน นะครับแล้วก็โตอย่างรวดเร็วนะครับถึง100 billion ดอลลาร์นะ100 billion billion ก็แปลว่าพันล้านนะครับ100 billion ก็แสนล้านนะครับแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงกลางทศวรรษ 1980 นะครับว่าช่วงกลางทศวรรษ 1980 ก็ราวๆ 1984 1985 86 ช่วงนั้นนะครับ นะแล้วก็ยาหลายชนิดนะที่เป็นโปรตีนนะครับ ที่เป็นสารโมเลกุลใหญ่เดิมเนี่ยสกัดจากสิ่งมีชีวิตโดยตรงนะครับแต่ปัจจุบันก็สังเคราะห์ได้ด้วยวิธีการทำพันธุวิศวกรรมนะครับไม่ต้องไปสกัดมาจากสิ่งมีชีวิตโดยตรงแล้วอย่างเช่นโปรตีนอินซูลินนะครับเดิมก็ต้องสกัดจากสัตว์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ผลิตจาก Genetic Engineering นะครับใช้แบคทีเรียผลิตได้นะครับ มาดูตารางนี้นะครับนะ Some pharmaceutical that were traditionally obtained by direct extraction from biological source material นะ ยาบางชนิดที่เดิม สกัดจากแหล่งชีวภาพนะครับ Many of the protein-based pharmaceutical mentioned are now also produced by genetic engineering อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวนี้ก็ผลิตโดยวิธี genetic engineering นะมีอะไรบ้างนะครับเช่น ผลิตภัณฑ์จากเลือดนะครับตัวอย่างเช่น coagulation factor นะปัจจัยที่ทำให้เลือดแข็งตัวนะครับสารจากเลือดนะครับก็เอาไปใช้ทำอะไร medical application การประยุกต์ทางการแพทย์นะครับ treatment of blood disorder นะครับเอาไปรักษาความผิดปกติของเลือดเช่นฮีโมฟิเลียนะครับนะมะเร็งเม็ดเลือดนะฮีโมฟิเลีย นะครับ นะ A or B นะครับ วัคซีนนะวัคซีนก็ใช้ฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็น เดิมได้จาก biological source นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ใช้ genetic engineering ด้วยนะครับ antibody นะครับ อันนี้ก็เป็น ใช้ฉีดนะครับใช้ฉีดโดยตรงนะครับเพื่อรักษาโรคนะครับยกตัวอย่างเช่นพิษสุนัขบ้านะครับพวกนี้นะ passive immunization นะครับ หรือว่ายาแก้พิษงูอะไรต่างๆนะอินซูลินนะครับอันนี้ที่บอกไปนะครับอันนี้ก็รักษาโรคเบาหวานนะ diabetes mellitus นะครับ นะเอนไซม์ต่างๆนะครับเช่น thrombolytic agent digestive aids นะ thrombolytic agent ก็ ยาป้องกันไม่ให้เม็ดเลือดไม่ให้เลือดแข็งตัวนะครับหรือว่า digestive aid นะครับก็ เป็นยาช่วยย่อยนะครับนะท้องอืดก็กินยาช่วยย่อยนะครับเอนไซม์นะ debriding agent นะครับสารล้างแผลนะ cleansing of wound นะตกแต่งแผลคือเวลาเป็นแผลเนี่ยนะครับพวกเนื้อที่มันตายอะไรพวกนี้ก็จะติดอยู่ที่แผลนะครับทำให้เป็นที่หมักหมมของพวกเชื้อโรคต่างๆที่จะติดเชื้อเข้ากระแสเลือดได้ก็จะใช้ debriding agent ช่วยละลายช่วยย่อยเนื้อตายเนื้ออะไรที่แผลทำให้แผลสะอาดขึ้นนะครับอันนี้เรียกว่า debriding agent หรือว่า cleansing of wound นะครับนะอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูรูปด้านล่างนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะ antibiotics นะครับก็ ยาปฏิชีวนะนะครับอันนี้ก็ ช่วยรักษาโรคติดเชื้อต่างๆนะโรคที่เกิดจากแบคทีเรียนะครับ plant extracts นะครับสารสกัดจากพืชตัวอย่างเช่นพวกสารกลุ่มอัลคาลอยด์นะครับ อันนี้ก็ ใช้ประยุกต์ได้หลายด้านนะครับนะรวมทั้งแก้ปวดด้วยนะครับนะยาแก้ปวดบางชนิดก็สกัดจากพืชนะครับรูปด้านล่างเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างของเอนไซม์ที่ใช้เป็น นะ debriding นะครับใช้ล้างแผลตกแต่งแผลนะครับช่วยกำจัดเนื้อตายนะครับก็ผลิตจาก ปาเปนนะครับปาเปนก็เป็นยางมะละกอนั่นแหละนะครับ นะเป็นเอนไซม์ปาเปนช่วยย่อยโปรตีนเป็นโปรตีเอสนะครับยูเรียก็ช่วยให้โปรตีนเสียสภาพธรรมชาตินะครับ นะก็ทำให้ย่อยง่ายขึ้นนะครับนะอันนี้ก็ชื่อการค้านะ Accuzyme นะครับลงท้ายด้วย zyme ก็เป็นพวกโปรตีนนะถ้านิสิตเป็นแผล นะครับก็ซื้อครีมพวกนี้มาก็จะช่วยให้ ไม่เป็นแผลเป็นน่าเกลียดแล้วก็ ป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยนะช่วยตกแต่งแผลนะครับ นะ ยาแผนปัจจุบันยุคแรกๆนะครับก็ได้มาจากพืช หรือว่าได้มาจากสารธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างเช่น นะ foxglove นะครับ ถุงมือจิ้งจอกอันนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งนะอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงลองเปิดเว็บดูนะครับเปิดค้น Google รูปภาพดูนะครับ foxglove หรือว่า Digitalis นะครับ Digitalis นะแปลว่านิ้วมือนะครับนิ้วมือนะอันนี้ก็ รูปร่างดอกมันเหมือนเป็นปลอกเอานิ้วเอามาสวมนิ้วได้นะครับอันนี้ก็เป็นสารพวก cardiac glycoside นะครับอยู่ในพืชชนิดนี้ก็ใช้รักษาโรคหัวใจนะครับ นะยาควินินนะครับ นะรักษาโรคมาลาเรียสมัยก่อนนะครับอีเปคาควนานะครับ อันนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับชื่อแปลกๆภาษาโปรตุเกสนะยาทำให้อาเจียนนะครับทำไมต้องทำให้อาเจียนเวลาได้รับพิษอะไรต่างๆก็ต้องรีบทำให้อาเจียนก็ให้กินตัวนี้นะครับ กระตุ้นให้อาเจียนอย่างรวดเร็ว นะครับ Mercury นะปรอทนะครับใช้รักษาโรคซิฟิลิสนะโรคกามโรคนะครับนะเป็นแล้วก็โอกาสตายสูงนะสมัยก่อนนะครับก็ใช้ mercury นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปรอทมันก็เป็นพิษจะไปรักษายังไงนะใครสนใจลองค้นประวัติศาสตร์ค้น Google ดูนะครับ ต่อมานะครับก็เริ่มมีการนำเอาความรู้ทางด้านจุลชีววิทยานะครับเคมีอินทรีย์นะครับมาทำให้เกิดยาตัวใหม่ๆนะที่สำคัญแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์นะครับก็คือยา ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าพรอนโตซิล นะครับพรอนโตซิลก็เป็นชื่อการค้านะครับพรอนโตซิลรูบรัมดูเหมือนชื่อวิทยาศาสตร์ของพืชไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับพืชเลยนะครับ อันนี้เป็นยาชื่อยาพรอนโตซิลนะครับรูบรัมก็ขยายความเข้ามานะครับ นะเป็นชื่อยาไม่ใช่ชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตนะครับดูเผินๆนึกว่าชื่อวิทยาศาสตร์นะพรอนโตซิลรูบรัมอันนี้สามารถที่จะฆ่าแบคทีเรีย แกรมบวกพวก cocci นะพวกเม็ดกลมๆพวงองุ่นนะครับได้นะครับ ซึ่งต่อมาก็เอาความรู้ตรงนี้มาพัฒนาเป็นยาซัลฟานะครับ นะ อันนี้ก็นะครับเป็นยาในยุคแรกๆเดี๋ยวมีโครงสร้างมีเรื่องราวให้ดูนะ ต่อมาก็ค้นพบ ยาปฏิชีวนะนะครับอันนี้นิสิตทุกคนเคยเรียนมาอเล็กซานเดอร์เฟลมิงใช่ไหมนะครับยาเพนิซิลลินนะครับมาแทนยาซัลฟานะความนิยมยาซัลฟาก็ลดน้อยลงไปนะครับเพราะว่าพรอนโตซิลมันฆ่าได้เฉพาะแบคทีเรียแกรมบวก cocci นะครับแต่ว่ายาเพนิซิลลินก็ฆ่าได้กว้างขวางกว่านะครับ ดูรูปนี้นะครับ นะเริ่มต้นเนี่ยนะครับยาพรอนโตซิลรูบรัมโครงสร้างเป็นแบบนี้ นะครับ นะโครงสร้างเป็นแบบนี้ ส่วนยาซัลฟานิลามายนะครับที่พัฒนามานะครับก็พัฒนามาจากตัวนี้โครงสร้างคล้ายกันนะครับ นะโครงสร้างคล้ายกันนะครับ ชื่อยาซัลฟานิลามายนะครับ แล้วก็ใน แบคทีเรียนะครับมันต้องการสารตัวนี้นะครับ para amino benzoic acid นะครับ PABA ทำไมแบคทีเรียต้องการตัวนี้ นะครับจะนิสิตสังเกตนะครับตัวนี้โครงสร้างคล้ายกับยาซัลฟา นะครับ นะต่างกันตรง para amino benzoic acid เนี่ย นะครับมันจะเป็น COOH นะหมู่คาร์บอกซิลตรงนี้เป็นซัลฟานะซัลเฟตนะครับ S double bond O SO2 NH2 นะครับซัลฟานิลามายนะครับก็ สาเหตุนะลองดูรูปต่อไปนะครับ อันนี้คือวิตามินนะเป็นปัจจัยที่สิ่งมีชีวิตต้องการในการเจริญเติบโตนะครับก็คือ tetrahydrofolate หรือว่า tetrahydrofolic acid นะครับ tetrahydrofolic acid นะครับนะ TFA ตัวนี้เนี่ยจำเป็นในการเจริญเติบโตคนเราก็ต้องการนะครับคนเราก็ได้จากอาหารด้วยนะครับนะแบคทีเรียก็สร้างได้ด้วยนะครับในลำไส้นะครับ สารตัวนี้นะ tetrahydrofolic acid เป็นวิตามินตัวหนึ่งนะครับโครงสร้างของมันประกอบด้วยหมู่ pteridine derivative ตรงนี้ แล้วก็ glutamic acid กรดอะมิโนตรงนี้แล้วก็ตัวนี้แหละคือ PABA นะครับต้องการ PABA ในการสังเคราะห์ tetrahydrofolic acid ทีนี้ถ้าเกิดว่า ติดเชื้อนะครับแบคทีเรียแล้วเรากินยาซัลฟาหรือกินพรอนโตซิล ในสมัยโบราณ ตัวนี้หน้าตามันจะคล้ายกับ PABA มันจะแข่งขันกับ PABA เข้าไปแย่งนะครับตัวนี้หน้าตาคล้ายกันไหมครับนะตัวนี้ดีกว่าพรอนโตซิลเพราะว่าโครงสร้างคล้ายกับตัวนี้มากกว่าไม่มีหมู่เกะกะตรงนี้นะครับนะก็พัฒนามาเป็นยาซัลฟา นะครับทำไมถึงพัฒนามาเป็นอันนี้ได้เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับทีนี้ ยาซัลฟามันจะไปแข่งกับตัวนี้โครงสร้างคล้ายกันก็มาใช้สังเคราะห์ทำให้แบคทีเรียมันสังเคราะห์ตัวนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าโดนซัลฟานิลามายเข้าไปแข่งกับตัวนี้แทนนะไม่สามารถจะเกิดเป็น TFA ได้นะครับแบคทีเรียก็ตายนะครับอันนี้แหละคือกลไกการออกฤทธิ์ของยาซัลฟานะครับทำให้สังเคราะห์ tetrahydrofolic acid ไม่ได้นะครับ ครับก็มาดูประวัติความเป็นมานะครับของยาซัลฟานะครับนะ ยาซัลฟาชนิดแรกนะครับคือพรอนโตซิลนะที่เราดูอันนี้นะครับ นะ ยาพรอนโตซิลรูบรัมเนี่ยนะครับนะโครงสร้างเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ นะจากการทดลองนะครับว่าหนูที่ติดเชื้อสเตรปโตคอคไค ไม่ตายนะครับก็คือหนูไม่ตายจากการติดเชื้อตัวนี้รอดชีวิตนะครับหนูรอดชีวิตนะครับเมื่อให้ยานี้ นะครับ แสดงว่ายานี้มันไปกำจัดเชื้อสเตรปโตคอคไคได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเลี้ยงสเตรปโตคอคไคในหลอดทดลองแล้วใส่ยาลงไปปรากฏว่ายาพรอนโตซิลรูบรัมเนี่ยมันไม่ฆ่าเชื้อ นะแสดงว่ามันจะออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในหนูทดลองนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็พบว่านะครับยาพรอนโตซิลเนี่ยถูกย่อยในตับหนู นะกลายเป็นซัลฟานิลาไมด์นะครับ ก็คือว่าคงเป็นไปได้ว่า ยาเนี่ยพรอนโตซิลเข้าไปในหนูแล้วก็ ย่อยตัดนะตัดตรงนี้นะครับกลายเป็นตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถึงจะออกฤทธิ์ได้เพราะตัวนี้มันหน้าตาคล้ายกับ PABA นะครับ มันก็ไปแข่งขันในการสังเคราะห์ tetrahydrofolic acid อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับนะคงนึกออกนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไปแข่งไม่ได้โมเลกุลใหญ่เธอถ้าไม่สามารถฆ่าได้แต่ให้ยาตัวนี้ในหนูแล้วฆ่าเชื้อได้นะครับ เนี่ยยาพรอนโตซิลถูกย่อยในตับเป็นซัลฟานิลาไมด์แล้วก็ยับยั้งการสังเคราะห์นะ tetrahydrofolic acid ของแบคทีเรียนะครับ นะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเข้าใจตรงนี้ก็ไปอ่านข้อความตรงนี้ได้อันนี้ก็ถอดความมาให้สรุปมาให้เป็นประเด็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายว่า why did sulfa work นะ sulfa work ได้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกว่าพรอนโตซิลโครงสร้างใหญ่แบบนี้แล้วก็ ตัดนะครับตัดเอามาแค่ตรงนี้มาเป็นตัวนี้ยาซัลฟาจริงๆมีแค่นี้นะครับนะ PABA นะครับกับซัลฟา have similar structure โครงสร้างคล้ายกัน นะครับนะ when sulfa bind to PABA binding site นะครับเมื่อยาซัลฟาไปจับกับ PABA binding site ของเอนไซม์ที่จะใช้สังเคราะห์ TFA นะครับ it block the bacterial enzyme มันไปบล็อกเอนไซม์จากการทำงาน แล้วก็แบคทีเรียก็เลยตายนะสังเคราะห์ tetrahydrofolic acid ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ยานะครับในยุคแรกๆนะครับ ต่อมานะครับก็มีการใช้ recombinant DNA technology นะ ตัดต่อ DNA นะครับนะโคลนยีนเข้าไปในแบคทีเรียในยีสต์ ในเชื้อรานะครับ หรือแม้แต่ในพืชนะครับทำให้เข้าสู่ยุคใหม่ของยาซึ่งมีข้อเด่นดังนี้นะครับ 1. แก้ปัญหาแหล่งผลิตจากธรรมชาติที่หายากมีปริมาณน้อยเช่นอินเตอร์เฟอรอน นะครับสกัดก็แพงมากนะครับ นะ มันใช้ทำอะไรอินเตอร์เฟอรอนสนใจลองค้นคว้าดูนะครับ แก้ปัญหาความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นะถ้าสกัดจากสัตว์นะครับบางทีก็มีโอกาสติดเชื้อได้ เช่นมีเชื้อไวรัสปนมาจากผลิตภัณฑ์เลือดนะครับ หลีกเลี่ยงแหล่งที่ไม่พึงประสงค์ อันตรายได้เช่นไม่ต้องสกัดฮอร์โมนจากปัสสาวะนะฮอร์โมนบางชนิดสกัดจากปัสสาวะหญิงตั้งครรภ์ยกตัวอย่างนะครับถ้าไปสกัดจากปัสสาวะเราก็รู้สึกรังเกียจว่ามาจากปัสสาวะคนจะมีเชื้อมีอะไรหรือเปล่านะสกปรกไหมนะครับนะ หรือว่าสกัดยาป้องกันเลือดแข็งตัวจากพิษงูนะครับก็ มีอันตรายนะครับนะต้องเลี้ยงงูนะครับ สามารถดัดแปลงโครงสร้างของยาให้มีประสิทธิภาพมากกว่าสารธรรมชาตินะครับ ก็เติมโน่นตัดนี่เพื่อให้ฤทธิ์ยาจำเพาะมากขึ้น ไม่มีผลข้างเคียงนะครับทำงานได้ดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้น หายไวขึ้น กินน้อยหายเร็วอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ดัดแปลงได้ง่ายนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ biochem ทางด้านยานะครับ ซึ่ง จบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูในส่วนของ paper ที่เอามาศึกษาในวันนี้นะครับ